สวัสดีค่ะแพรวอีซูซูลำปางค่ะแพรวเป็นเซลล์นะคะประจำอยู่ที่สาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปาง หาแพรวง่ายนิดเดียวนะคะ สาขาที่แพรประจำอยู่ติดกับบิ๊กซีลำปางนี่เอง และด้านหน้าสาขาที่แพรประจำอยู่ก็คือแมคโครลำปาง ส่วนด้านหลังนะคะก็คือขนส่งจังหวัดลำปาง ไม่ว่าคุณจะมาจากอำเภออะไรจังหวัดไหนนะคะ มาอยู่ที่ขนส่งนี้แล้ว อยากจะรู้ว่ารถอีซูซุของเรานะคะ ตัวใหม่ล่าสุดหน้าตาเป็นยังไง ราคาโปรโมชั่นมีอะไรบ้างในตอนนี้นะคะ ก็เข้ามาดูรถกับแพรวได้ที่สาขา หากว่าคุณไม่สะดวกเข้ามาทักหาแพรวเดี๋ยวแพรวจะไปรับคุณเองนะคะ และที่สาขาของแพรวนะคะ ก็มีรถให้คุณทดลองขับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือรถ MU-X ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง1,900หรือว่าเครื่อง 3,000 นะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้ว่าเครื่อง 3,000 ของเราขับมันขนาดไหน เครื่อง 1,900 ของเราขับแรงขนาดไหน ก็เข้ามาทดลองขับได้ และถ้าหากว่าคุณไม่สะดวกเข้ามาบอกแพรวเดี๋ยวแพรวจะนำรถทดลองขับไปให้คุณทดลองขับถึงที่เลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้มาดูว่าแพรวจะพาคุณไปชมรุ่นไหนนะคะ ราคามายังไงโปรโมชั่นดีๆ มีอะไรมาฝากบ้าง และใครเป็นเจ้าของเจ้าของเขาทำอาชีพอะไรเจอแพรวได้ยังไงนะคะ ไม่ใช่คันข้างหลังนะคะทุกคนเพราะว่าแพรวนะคะขายรถเล็กนะคะขายรถ MU-X ขายรถกระบะเท่านั้นนะคะส่วนรถใหญ่นะคะจะมีเจ้าหน้าที่นะคะในส่วนของเซลล์รถใหญ่ดูแลอยู่ แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะได้รถใหญ่นะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็มีขายนะรถอีซูซุนะคะ เรามีขายนะ ตัวนี้นะคะเนี่ยรถใหญ่เขาจะออกเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะได้นะติดต่อผ่านแพรวได้นะคะแพรวก็ให้พี่ๆที่เขาดูแลเรื่องรถใหญ่นะคะ ติดต่อกลับนะเพื่อให้โปรโมชั่นดีๆกับคุณนะคะรถที่แพรวจะนำเสนอนะคะก็คือคันนี้นะคะนี่ข้างหลังนี่มาดูว่าเป็นรุ่นอะไรไปดูกันค่ะไป ถ้าเป็นรถอีซูซุแล้วนะต้องสวยอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวที่คุณได้เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Highlander 4 ประตู LDA นะคะ เป็นตัว Highlander สังเกตได้ง่ายๆ ก็ตรงบันไดข้างนะ พอรถมีบันไดข้างแล้วนะคะ รถรุ่นนั้นๆ จะเป็นตัว Highlander นะจ๊ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถตัวสูงนะคะ ที่เขาแปลกและแตกต่างนะคะ รถคันนี้คือรถเกียร์ออโต้จ้า ตัวสูงเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะของรถตัวสูงเลยนะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาของเขามาเบามากสมัยก่อนเนี่ย ถ้าคุณอยากจะได้เกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยแบบนี้คุณจะต้องซื้อตัวท็อปเท่านั้น แต่ตอนนี้นะคะเรามีตั้งแต่รุ่น LDA ให้คุณได้เลือกแล้วนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูสเปคด้านนอกด้านในกันนิดนึงก่อนที่จะไปดูโปรโมชั่นและไปรู้จักกับเจ้าของรถเขานะคะ ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า Double Dimension ปี 2023 นะคะ เป็นกระจังหน้าสี two-tone นะคะเช่นเคยนะเทาเงินนะคะโลโก้สีเงินติดมาจากโรงงาน กระจังหน้าของเขาดูดุดันและบึกบึน ใครได้ขับนะคะ ใครได้ขับตัว Highlander ของ Isuzu เราเนี่ยนะ จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งและแข็งแรงนะคะ เพราะงั้นนะคุณอยากจะรู้ว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่คุณต้องมาออกรถ Isuzu ไปลองขับดูแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้นะไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ daylight นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัว LDA นี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะ ตรงสีส้มๆมาเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ทุกคนข้างล่างนะเป็นไฟตัดหมอกจ้า ข้างหน้าเขาดูบึกบึนดูแข็งแรงและแข็งแกร่งมากๆนะคะอีซูซุนะ ส่วนล้อแม็กของเขานะคะ ก็ได้ลายนี้นะติดมาจากโรงงานเลย ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะ ตัว LDA นะคะ ถ้าเป็น 4 ประตูตัวสูงเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ 17 อยู่นะ ถ้าเป็นตัวเกรด Z นะคะ ถึงจะเป็นขอบ 18 นะคะ ตัวนี้นะคะยางของเขาก็เป็นยาง Bridgestone นะคะ ขนาดยางมาที่ 255/65 R17 นะคะ นี่ ดูกันใกล้ๆ ตัวนี้เป็นลายเดิมๆของเขาที่ติดมาให้จากโรงงานเลยนะคะ Highlander นะคะ ทับตัวสูงจะมี Highlander ติดมาให้แบบนี้จากโรงงานเลยนะ กระจกมองข้างของเขาก็เป็นสี two-tone นะคะ ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถส่วนด้านล่างเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยว LED นะคะ นี่ ตัวนี้แพรก็ให้นะคะ เป็นประกันภัยชั้นหนึ่งพรบทะเบียนกระบะไลเนอร์ติดฟิล์มให้ฟิล์มเป็นฟิล์มรอบคันบานหน้าเต็ม และเป็นฟิล์มเซรามิกนะจ๊ะนี่นะคะฟิล์มเซรามิกเนี่ยก็คุณสมบัติที่ดีของเขานะคะ ด้านนอกเนี่ยมองเข้าไปอ่ะจะเป็นมืดๆนิดนึงนะ แต่พอคุณไปอยู่ข้างในแล้วนะคะ จะสว่างนะ จะดูสว่างโล่เลยนี่นะคะ เพราะงั้นเวลาคุณขับรถกลางคืนเนี่ยรับรองได้ว่าฟิล์มเซรามิกเนี่ยจะปลอดภัยกว่านะคะ จะปลอดภัยกว่านะสำหรับแพรคิดอย่างนั้นนะ แพรถึงให้ฟิล์มเซรามิกนะคะกับลูกค้านะคะ นี่ สว่างโล่เลยนะคะ ถ้าอยู่ข้างในนะ นี่ ด้านในของเขานะคะ เป็นสีดำดูแลง่ายนะจ๊ะทุกคนนะนี่มีหน้าจอมาให้แล้วนะ ติดมาให้จากโรงงานเลย เป็นหน้าจอแสดงผล 7 นิ้วนะคะ มีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้จ้า นี่ เบาะเขาเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะคะ ส่วนดีไซน์เบาะของเขาเนี่ยเป็นดีไซน์ที่โอบกระชับตัวนะคะ เพราะงั้นขับรถทางไกลเนี่ยคุณจะไม่ปวดหลังปวดเอวแน่นอนนะ เดี๋ยวแพรจะแจ้งตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ลูกค้าที่รับรถไปเนี่ยยังคิดว่าประตูของตัวเองพังในวันแรกที่ออกไปอยู่นะ จริงๆแล้วนะคะ ประตูของเราเนี่ยน่าจะถูกล็อกนะ น่าจะถูกล็อกนะ บางทีเนี่ยญาติๆนะคะ ญาติพี่น้องเพื่อนนะคะ เข้ามายินดีด้วยนะคะในการออกรถใหม่เนี่ยบางครั้งเขาไม่รู้ แต่ถ้ารถคุณมีอาการแบบนี้นะคะ ถ้าคนข้างในไม่สามารถเปิดประตูได้ แล้วคนข้างนอกเนี่ยมาเปิดประตูให้แล้วมันออกเนี่ย ประตูคุณไม่ได้พังนะคะ แต่ว่ามันถูกล็อกเอาไว้ด้วยตัวนี้ นี่นะคะ กดลงเนี่ยมันก็มีสัญลักษณ์ว่าถ้ากดลงแปลว่าล็อกนะคะ กดขึ้นแปลว่าปลดล็อก ตัวนี้มีไว้ทำไมนะคะเขาเอาไว้เพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้เกิดอันตรายกับเด็กนะเผื่อเวลามีเด็กหรือว่ามีคนเฒ่าคนแก่นั่งข้างหลังนะคะ ถ้าเราล็อกตัวนี้ไว้เนี่ยก็เผื่อบางทีมือมาโดนตัวนี้ประตูเราก็จะไม่เปิดนะคะเผื่อบางทีเด็กไม่รู้เรื่องเนี่ยมาเปิดตัวนี้แล้วเคยมีเหตุการณ์นะคะ เคยมีออกข่าวมาแล้วด้วยว่า เปิดประตูออกไปนะคะเปิดประตูออกไปโดยที่เด็กเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเปิดนะคะมือนะคะมากดออกอย่างเงี้ยนะทำให้เด็กตกจากรถได้ เพราะฉะนั้นนะคะก็เลยมีล็อกเด็กมามี4ประตูนะคะทุกยี่ห้อมีนะรถเก๋งนะคะมีทุกคันจะมีนะคะเพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะว่ามันไม่ปลอดภัยกับเด็ก เพราะฉะนั้นนะถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่บอกว่าคนข้างในเปิดไม่ได้ คนข้างนอกเปิดได้ ให้ออกมาเปิดประตูจากข้างนอกแล้วมาเช็คดูนะว่าปุ่มนั้นน่ะโดนกดลงไว้หรือเปล่านะ นี่นะถังน้ำมันนะคะของอีซูซุอยู่ด้านซ้ายนะทุกคนนะเวลาคุณเข้าปั๊มนะคะถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะ เข้าให้ถูกทางนะคะ มันจะได้ไม่เสียเวลานะอีซูซุของเรานะคะเติมดีเซลนะรองรับทุกอย่างนะคะดีเซลทุกอย่างเลยนะคะ B7 B10 B20 ดีเซลพรีเมียมรองรับทั้งหมดขอให้เป็นดีเซลนะคะยกเว้นเบนซินนะคะอย่าไปเติมเบนซินนะไม่งั้นคุณได้ล้างถังครั้งใหญ่แน่นอนนะคะและไฟท้ายของเรานะคะ สวยงามนะสวยงามมากๆนี่นะคะเพราะสวยงามอย่างนี้นะคะมันถึงทำให้ตลาดต้องการมากนะคะแพรก็เลยให้เป็นตัวล็อกฝาท้ายกับลูกค้าไปด้วยนะคะเพื่อป้องกันนะไฟท้ายหายช้าลงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะแพรไม่ได้บอกว่ามีล็อกฝาท้ายแล้วทำให้ไฟท้ายลูกค้าไม่หายนะคะพอมันช้าลงนะคะการที่มันจะพยายามเปิดฝาท้ายออกแล้วมันเปิดไม่ได้จากการที่มันถูกล็อกอยู่เนี่ยนะคะเขาอาจจะไม่อดทนพอนะคะที่จะเปิดฝาท้ายเพื่อที่จะมาขโมยไฟท้ายของคุณนะมันเป็นอย่างนี้มากกว่านะไม่ใช่ว่ามีมันแล้วเนี่ยโจรจะลักขโมยไม่ได้เลย แต่ถ้าโจรคนไหนนะคะที่เขามีความอดทนมากพอนะคะเขาอาจจะอยู่ได้นานอย่างเงี้ยไฟท้ายคุณก็อาจจะหายได้เพราะงั้นนะคะไปจอดที่ไหนก็จะจอดที่เปลี่ยวไว้นานๆนะคะนี่ ตอนนี้แพรก็มีเป็นล็อกฝาท้ายลูกค้าด้วยนะคะกันชนท้ายติดมาให้จากโรงงานนะจ๊ะ กล้องหลังติดมาให้จากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกระบะ liner นะคะ ติดให้นะนี่นะกระบะ liner เป็นของ D-Max เองนะคะเป็นของพวกเราเองนะนี่นะกระบะ liner ติดให้เรียบร้อยเลยนะ ป้ายแดงนะคะ เลขป้ายแดงสวยงามมาก 1848นะจ๊ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือนี่สติกเกอร์ของแพรวอีซูซุลำปาง สัญลักษณ์นี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของความอุ่นใจนะคะแพรบอกได้เลยว่าถ้าว่าคุณออกรถไปแล้วนะคะ คุณจะติดต่อแพรได้ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ และนะแพรก็เชื่อว่าการติดสติกเกอร์ตัวนี้นะมันจะทำให้พี่น้องนะในครอบครัวของเรานะขับรถแล้วมีน้ำใจนะคะ เอื้ออารีต่อกันในการใช้รถใช้ถนนนะคะ เพราะว่าแพรเห็นแล้วว่านะเวลามีสติกเกอร์เดียวกันเนี่ยก็คิดว่าเป็นพวกเดียวกันนะก็เลยทำให้การขับรถเนี่ยเขาก็จะมีความเอื้ออารีต่อกันนะบางทีเนี่ยแซงกันไปนะคะ ถ้าได้เจอสติกเกอร์เดียวกันเนี่ยจะทำให้พวกเราไม่โกรธกันนะคะ เพราะถือว่าเป็นพวกเดียวกันนะคะแพรเชื่อว่าเราจะใช้รถใช้ถนนได้อย่างมีน้ำใจไมตรีนะจ๊ะ และในส่วนของด้านหลังนะ กว้างขวางนะคะบอกได้เลยว่าถ้าใครนะคะได้นั่งรถอีซูซุนะโดยเฉพาะ4ประตูเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณจะรู้สึกโปร่งโล่งสบายเลยนะคะยิ่งผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะผู้สูงอายุนะคนเฒ่าคนแก่คุณพ่อคุณแม่นะคะได้นั่งด้านหลังเนี่ยหลายๆท่านเลยแหละนะคะที่เคยใช้อีซูซุของเราท่านก็บอกว่าโปร่งโล่งสบายนะคะนั่งได้สบายมากนะ ตัวนี้นะก็มีที่วางแก้วให้นะความสะดวกสบายมาเต็ม steam นะคะที่วางแก้วเต็มเลยนะอีซูซุนะตรงนั้นก็วางแก้วนะขวดน้ำใหญ่ๆก็สามารถใส่ได้เลยนะคะและนี่นะนี่นะคะ เอาไว้ดึงขึ้นนะคะนี่เอาไว้ดึงขึ้นนะเผื่อที่บ้านนะคะมีผู้สูงอายุมีคนเฒ่าคนแก่นะคะเนี่ยดึงขึ้นนะอย่างแพรก็ยังดึงเลยนะคะเพราะว่ามันสะดวกสบายมากกว่านะคะมากกว่าที่เราไม่มีที่จับอะไรเลยเนี่ยนะได้มาเยอะนะคะเนี่ยของอีซูซุนะคะได้มาถึง7จุดด้วยกันนะคะนี่นะและนะด้านหลังก็มีในส่วนของการชาร์จแบตด้วยสาย USB ได้นะคะนี่ด้านหลังมีที่เสียบสาย USB ได้ด้วยนะเพราะงั้นนะคะคุณนั่งรถอีซูซุของเรานะคะนอกจากสบายนะโปร่งโล่งแล้วนะคุณยังได้รับความสะดวกนะมาด้วยนะเพราะงั้นนะคะบอกได้เลยว่าอีซูซุของเรานึกถึงผู้บริโภคนะคะจริงๆนะจะบอกให้นะคะ เขาเข้าใจผู้บริโภคอ่ะอีซูซุนะคะต้องมาลองใช้อีซูซุดูนะคะคุณใช้ยี่ห้อไหนก็ตามตอนนี้ต้องมาลองใช้อีซูซุดูนะว่าจะเป็นอย่างที่แพรพูดหรือเปล่าเนาะ นี่ และนะคะตรงคอนโซลนะคะขวามือนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเปิดฝากระโปรงหน้านะคะผมเปิดฝากระโปรงหน้าแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะอยู่ขวามือนะคะด้านล่างคอนโซลตรงนี้นะจ๊ะทุกคนนะอย่าไปหาที่เบาะนะคะเพราะมันไม่อยู่ที่เบาะแล้วนะมันมาอยู่ตรงขวามือด้านนี้แล้วนะคะและในส่วนของเกียร์ออโต้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะคะเขาจะได้ระบบความปลอดภัยมาเหมือนกับตัวเกรด Z เลยนั่นก็คือระบบควบคุมการทรงตัวนะคะระบบป้องกันล้อฟรีระบบช่วยขึ้นเขาช่วยลงเขาระบบ stop start นี่ มาหมดเลย นะคะถ้าเป็นเกียร์ออโต้แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวเกรด SDA ก็ตามนะถ้าเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะจะได้ระบบความปลอดภัยพวกนี้นะเข้ามาด้วยนะทุกคันนะ และนะคะซ้ายมือนะคะของพวงมาลัยอันนี้เอาไว้ควบคุมเครื่องเสียงนะหน้าจอติดมาให้เรียบร้อยนะ ภายในสีดำดูแลง่ายนะคะและรถนะคะรุ่นนี้จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดอยู่4สีด้วยกันนะคะก็มีเป็นสีเทานะคะที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้เทาก็เป็นเทาแลมโบนะจ๊ะทุกคนนะแล้วก็สีขาวมุกสีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะรถมีให้เลือกทั้งหมดอยู่4สีนะสีลูไซส์สีเทาสีดำสีบรอนซ์เงินราคามาที่ 875,000 บาท 875,000 บาทนะถ้าเป็นสีขาวมุกราคาจะสูงกว่าไป 7,000 นะคะต่างกันไม่เยอะนะคะเพราะงั้นนะชอบตัวไหนนะคะเลือกได้เลยต่างกันแค่ 7,000 เท่านั้นเองนะคะเลือกสีที่ชอบได้เลยนะคะเจ้าของรถเขาเป็นน้องอรทัยนะน้องอรทัยนะเป็นคนบ้านเสด็จนะเมืองลำปางของเรานี่เองนะจ๊ะและน้องก็ได้รับราชการนะคะอยู่ที่จังหวัดแพร่นะวันนั้นนะก็ทักเข้ามาปรึกษาว่าอยากจะได้รถใหม่ป้ายแดงสักคันเป็นตัว4ประตูนะคะรถคันนี้นะคะน้องรับเป็นเงินสดจ้า น้องอรทัยนะคะ รับรถจากแพรวนะคะผ่านการบอกต่อของพี่น้องในครอบครัวของแพรวอีซูซุลำปางนะคะแพรวก็ต้องขอบคุณนะคะพี่น้องของแพรวอีซูซุลำปางทุกท่านเลยนะที่คอยสนับสนุนนะคะ คอยส่งเสริมนะคอยอุดหนุนแพรวนะเสมอนะคะ ไม่ว่าเพื่อนไม่ว่าคนรู้จักนะอยากจะได้รถใหม่ป้ายแดงก็ทักหาแพรวเสมอ ขอบคุณนะคะที่เลือกให้แพรวเข้าไปดูแลคนสำคัญของท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็ต้องขอบคุณน้องอรทัยนะคะ ที่เลือกให้พี่ดูแลแม้เราไม่เคยเจอกันนะคะ ตอนนี้น้องก็ยังไม่เจอแพรวหรอกนะคะในวันที่น้องจองเข้ามานะคะ น้องจองเอาไว้นะตอนเดือนพฤษภานะคะแล้ววันจันทร์ที่ 21 เนี่ยก็เป็นวันดีนะคะวันดีที่น้องจะเข้ามารับรถคันใหม่ป้ายแดงนะคะนี่นะสวยงามมากนะคะ ทีนี้นะคะรถตัวนี้ถ้าคุณอยากได้แบบนี้นะไม่ว่าคุณนะคะจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย ไม่ว่าคุณนะจะทำงานที่ประเทศไหนบนโลกใบนี้นะคะ อยากจะได้รถใหม่ป้ายแดงนะคะ ทักมาปรึกษาได้นะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายคันนี้ราคามาที่ 875,000 บาท ใช้เงินออกรถแค่ 44,000 บาทเท่านั้น 44,000 บาท คุณได้รถใหม่ป้ายแดงสวยๆเท่ๆอย่างนี้นะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้ระบบความปลอดภัยนะคะมาเต็ม steam แบบนี้ไปใช้ได้เลยนะคะนี่ 44,000 เองนะคะ ทุกวันนี้ซื้อรถเนี่ยมันไม่ได้ใช้เงินเยอะแล้ว ทุกวันนี้นะคะออกรถมันไม่ทำยากเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ แค่คุณบอกมานะคะว่าคุณอยากจะได้รถใหม่ป้ายแดงไปขับนะทักมาได้เลยนะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแพรบอกแล้วนะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะแพรเห็นแล้วนะคะ บางท่านไม่กล้าทักเข้ามา เพราะคิดว่าอย่างเราเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกนะเพราะว่าคนรอบข้างของเขาเนี่ยบอกว่ามันทำยากนะมันทำไม่ได้หรอกอย่างเราเนี่ยมันเอกสารมีน้อย อย่างเราเนี่ยเงินดาวเราไม่ถึงแสนเนี่ยมันไม่ใช่ทำกันได้ง่าย ๆ นะแพรจะบอกให้ว่าไม่มีอะไรยากหรอกบนโลกนี้ ถ้าคุณบอกว่าคุณจะเอาไม่มีอะไรยากนะคะเกินกว่ามือมนุษย์นะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เพราะมนุษย์ทั้งนั้นนะคะที่พัฒนา เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นมนุษย์หนึ่งคนนะคะ คุณก็ทำได้นะถ้าคุณเป็นมนุษย์หนึ่งคนนะคุณอยากจะได้อะไรคุณก็ได้ ถ้าหากว่าคุณตั้งใจและมุ่งมั่นกับมันมากพอนะคะและก่อนที่คุณจะมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่าง คุณจะต้องได้รู้ว่ามันจะต้องเตรียมตัวยังไง คุณจะต้องมีผู้แนะนำนะคะว่าคุณน่ะจะต้องวางแผนยังไง คุณถึงจะได้มันมาด้วย ไม่ใช่มุ่งมั่นตั้งใจไปเรื่อยนะคะ ถ้าคุณยังไม่รู้นะคะว่ามันทำได้ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่ามันจะต้องวางแผนยังไง ถ้าคุณยังไม่รู้ว่ามันต้องเริ่มต้นยังไงนะ ต้องทักมาหาผู้ที่เขารู้นะคะเรามีหน้าที่นะคะเป็นที่ปรึกษานะให้คุณเข้ามาปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้คุยกับแพรวอีซูซุลำปาง โอเคนะคะสวยๆแบบนี้ทักหากันได้เลยนะคะ ราคารถมาที่ 875,000 บาท เป็น 4 ประตู Highlander เกียร์ออโต้นะจ๊ะทุกคนนะ 44,000 บาทเท่านั้นได้รถใหม่ป้ายแดงสวยๆอย่างนี้ออกไปขับเลยจ้า โอเค สุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะคะ อยากได้เท่ๆแบบนี้นะคะ 44,000 บาทเท่านั้นนะ ถ้าคุณถามว่าใช้เงินออกน้อยกว่านี้ได้ไหมพี่แพรวนะคะ ทักมาหากันได้เลยนะคะ ใช้เงินออกน้อยกว่านี้ทำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากรู้ว่าใช้เงินน้อยสุดที่เท่าไหร่ ทักมาหากันได้ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็สุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะ คุณอย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะผิดหวังจากที่ไหนมา ไม่ว่าคุณจะผิดหวังจากใครมา ไม่ว่าคุณจะผิดหวังจากอะไรมาก็ตาม อย่าบอกว่าทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้คุยกับแพรวอีซูซุลำปาง ไม่ว่าคุณจะได้ยินคำไหนประโยคไหนก็ตามนะ ที่ทำให้คุณหยุดนะคะทำให้คุณไม่กล้าฝันทำให้คุณไม่กล้าทำนะคะแพรวจะบอกให้ว่านะผู้คนเหล่านั้นเขาแค่แสดงความคิดเห็นนะคะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาหยุดคุณได้นะนอกจากคุณจะอนุญาตให้เขามาหยุดนะแค่คุณบอกว่าคุณอยากจะได้รถใหม่ป้ายแดงขับทักมาหาแพรวเดี๋ยวแพรวจะช่วยคุณเองนะคะโอเคนะคะตัวแพรเองแพรเป็นเซลล์ออนไลน์ 100%ไม่รับลูกค้าหน้าร้านนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะแพรวดูแลหรือว่าอยากจะปรึกษาการออกรถใหม่ป้ายแดงกับแพรวนะ คุณสามารถทักหาแพรวได้บนช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook TikTok Google YouTube search เข้าไปเลยว่าแพรวอีซูซุลำปางแล้วคุณจะเจอเซลล์คนนี้อยู่บนนั้น แพรวเป็นเซลล์ที่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ 99%แพรวเป็นเซลล์ที่ลูกค้าบอกต่อมากที่สุดในจังหวัดลำปาง ถ้าอยากรู้ว่าทำไมเขากลับมาซื้อซ้ำทำไมเขาถึงบอกให้คนที่เขารัก บอกให้คนที่เขารู้จักมาออกรถกับแพรว คุณทักมาแล้วคุณจะรู้ อย่าลืมนะคะ คิดถึงอีซูซุต้องแพรวเด็ดทุกคัน ดันทุกเกตแพรวไม่เน้นขาย แต่แพรวเน้นดูแลหลังการขาย ถ้าหากว่าคุณให้ค่าสิ่งนั้น คุณเลือกแพรวแล้ว รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังและไม่เสียใจแน่นอน เชื่อแพรวใช้อีซูซุดี